สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับรายการดีต่อใจ Bible Class นะคะ สาระดีๆจากพระวจนะของพระเจ้าเพื่อทุกท่านนะคะ เพื่อการดำเนินชีวิตค่ะ ทุกท่านที่ชมอยู่สบายดีใช่ไหมคะ ที่ผ่านมาก็มีพายุต่างๆนะคะ เข้ามาในประเทศไทยนะคะ ก็ตอนแรกเขาก็ลือกันว่าโอ้โหมันรุนแรงที่สุดในรอบ10 ปีนะคะ แต่ว่าเราก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่าเขาคล่อมวันอาทิตย์พอดีนะคะว่าขอพระเจ้าให้พายุนี้อ่อนกำลังลงนะคะ กลายเป็น depression อะไรนะก็เห็นว่าในที่สุดนะคะ ก็ความรุนแรงของพายุก็ ลดความรุนแรงลงจริงๆนะคะนี่เราก็ขอขอบพระคุณพระเจ้าด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิตของท่านนะคะ ขอให้เรามีชีวิตอยู่ในพระคุณความรักของพระเจ้าค่ะ วันนี้เราจะมาคุยด้วยกันหนึ่งเรื่องนะคะ นั่นคือหลักการใช้ชีวิตคริสเตียนในชัยชนะนะคะ เมื่อเรามารู้จักกับพระเจ้านะคะ หลายครั้งเราก็ยังคงต่อสู้ใช่ไหมคะกับชีวิตในความผิดบาปของเรานะคะล้มลุกคลุกคลานบ้างนะคะ แต่ว่าหนทางนะคะของการรู้จักกับพระเจ้าและการเดินกับพระเจ้านั้น เต็มด้วยพระคุณพระพรพระเจ้าทรงรู้จักเราทั้งหลายแต่ละคนเป็นอย่างดี และพระองค์จะทรงนำเรานะให้ผ่านพ้นแล้วก็มีชัยชนะได้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันในการเดินไปกับพระเจ้าค่ะ เรามาดูด้วยกันว่าหลักการในพระคัมภีร์นะคะที่ได้แนะนำเรานะคะถึงการใช้ชีวิตคริสเตียนอย่างมีชัยชนะนั้นมีอะไรบ้างนะคะ เรามาคุยด้วยกันเลยนะคะ ประการที่1ก็คือให้เรารักพระเจ้าด้วยสุดใจของท่านนะคะ หากเรารักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจนะคะ ก็จะทำให้ชีวิตของเรานะคะมีความ โน้มไปข้างหน้าเข้าหาพระเจ้านะมากยิ่งขึ้นนะคะ กองทัพนั้นจะชนะศึกไม่ได้นะคะ ถ้าหากทหารนั้นไม่เต็มใจใช่ไหมคะ เช่นเดียวกันกับชีวิตฝ่ายวิญญาณ หากเราไม่ให้ความสำคัญนะเท่าที่ควรนั้น ก็เป็นไปได้นะคะ ที่กองทัพคือชีวิตของเรานั้นอาจจะเดินอย่างล้มลุกคลุกคลานก็เป็นไปได้นะคะ จริงๆชีวิตของมนุษย์ทั่วไปคนเราเวลาเราสนใจอะไรเนี่ยเราจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษใช่ไหมคนเราหลายครั้งก็ให้ความสนใจแบบสุดใจเลย มีอะไรบ้างคะ บางท่านก็ให้ความสนใจแบบสุดใจเลยนะคะ กับธุรกิจ กับกีฬาอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือบางคนก็ท่องเที่ยวนะ การท่องเที่ยวให้ความสนใจแบบสุดใจไปเลยนะคะ กับการศึกษา หรือบางท่านก็หมกมุ่นกับเรื่องเพศเรื่องเกมต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่ในตรงทางตรงข้ามนะคะ เวลาที่มาเดินกับพระเจ้านะคะคริสเตียนบางส่วนเนี่ยก็พอใจกับการเดินกับพระเจ้าเพียงเพื่อให้ผ่านไปนะคะว่าพอหอมปากหอมคอนะสิ่งนั้นนั้นแท้จริงแล้วนะคะไม่สอดคล้องกับพระคัมภีร์นะพระคัมภีร์บอกว่าหากเราจะใช้ชีวิตคริสเตียนนะอย่างชื่นชมยินดีอย่างเต็มด้วยกำลังและก็พบพระคุณสันติสุขของพระเจ้านะคะเราควรจะเดินกับพระเจ้าแบบสุดใจด้วยรักพระองค์ด้วยสิ้นสุดจิตสิ้นสุดใจนะคะนี่คือกุญแจและหนทางนะคะสู่ความชื่นชมยินดีสู่กำลังและก็การปลดปล่อยชีวิตของเราค่ะ มาระโกบทที่ 12 ข้อ 30 บอกว่าและพวกท่านจงรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของท่านด้วยสุดความคิดและด้วยสิ้นสุดกำลังของท่าน นะพระคัมภีร์ตอนนี้บอกเลยว่าให้เรารักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังความคิดของเรานะคะยิ่งกว่านั้นนะคะพระเจ้าได้ส่งมีพระสัญญาว่านะคะในเยเรมีย์บทที่ 29 ข้อ 13 บอกว่าเจ้าจะแสวงหาเราและพบเรานะคะเมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้าเราจะพบพระเจ้าแน่นอนนะคะเมื่อเราแสวงหาพระเจ้าด้วยสุดใจวันนี้อยากท้าชวนท่านว่าเมื่อท่านได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าของท่านนะคะสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรามีชีวิตที่มีชัยชนะนะคะนั่นก็คือการรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจท่านจะพบพระเจ้าแน่นอนนะคะเมื่อท่านนั้นแสวงหาพระเจ้าอย่างแท้จริงเหมือนกับก่อนหน้านี้ที่เราอาจจะ สนใจเรื่องอะไรเนี่ยเราก็จะศึกษาเรื่องนั้นอย่างแท้จริงนะคะบางท่านขณะนี้กำลังสนใจเรื่องของแคคตัสนี่นะดิฉันก็สนใจเรื่องบอนไซนะแต่สิ่งหนึ่งที่น่าจะมาเป็น number one นะอันดับหนึ่งที่เราให้ความสนใจที่สุดสุดจิตสุดใจนั่นก็คือพระเจ้าเราทั้งหลายน่าจะอยากรู้จักกับพระเยซูคริสต์มากขึ้นอยากรู้น้ำพระทัยของพระองค์มากขึ้นอยากทำในสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระองค์มากขึ้นนะคะนี่ก็คือสิ่งที่น่าจะเป็นอันดับหนึ่งนะคะในการแสวงหานะก็คือการแสวงหาพระเจ้าเพื่อจะรักพระองค์รู้จักพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังความคิดของเรานะคะ ซึ่งสิ่งนี้นะคะควรจะเป็นจริงในชีวิตคริสเตียนของเราในทุกด้านทุกมิติ นะในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นด้านของการใช้เวลาการตัดสินใจการใช้เงินของเรานะหรือ อนาคตชีวิตนะคะทุกด้านนั้นถ้าเรา รักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจสิ่งนี้ควรจะแสดงออกมาในทุกมิตินะคะดังในที่พระธรรมใช่ไหมมัทธิวบทที่6ข้อ33บอกว่าให้เราแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระเจ้าก่อนแล้วพระองค์จะส่งเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้นะการรักพระเจ้าด้วยสุดใจก็ทำได้นะคะโดยการให้พระเจ้าเป็นเอกเป็นหนึ่งในชีวิตของเราให้พระเจ้าแสวงหาพระเจ้าก่อนนะสิ่งนี้เราสามารถฝึกฝนได้ค่ะ9ต่อ9วันต่อวันที่เราฝึกฝนให้พระเจ้าเป็นพระเจ้าเป็นอันดับหนึ่งในชีวิตของเราแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระเจ้าก่อนตัดสินใจในสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้าก่อนค่ะและนั่นจะนำมาซึ่งชีวิตคริสเตียนที่มีกำลังและมีชัยชนะและก็พบพระเจ้าในทุกวันค่ะนี่คือประการที่1ของหลักการใช้ชีวิตคริสเตียนอย่างมีชัยชนะนะคะนั่นคือการรักพระเจ้าด้วยสุดใจของท่านค่ะประการที่2นะคะคือการใช้ชีวิตที่ซาบซึ้งในพระคุณและความรักของพระเจ้าอยู่เสมอนะคะ การซาบซึ้งในพระคุณความรักของพระเจ้าเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะใหม่ๆเราอาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำนะคะพระเจ้าทำอะไรให้แก่เราบ้างนะคะแต่เมื่อหากนานวันไปเมื่อเราได้เข้าเฝ้าพระเจ้าสม่ำเสมอนะคะหรือที่คริสเตียนเรียกว่าเฝ้าเดี่ยวนะคะเรามีชีวิตที่ใกล้ชิดพระเจ้าเราเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าประจำวันนะคะวันต่อวันต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอสิ่งนั้นนะคะในพระวจนะจะเขียนไว้ค่ะทำให้เราเข้าใจถึงความรักของพระเจ้าเราเริ่มเข้าใจนะคะถึงหลักการทำงานต่างๆของพระเจ้าว่า พระองค์เป็นพระเจ้าแห่งการให้ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรัก และทุกสิ่งนั้นเป็นมาจากพระเจ้า ทุกสิ่งที่ในชีวิตของเราที่เราเป็นที่เรามีนะคะเป็นของพระเจ้า และพระองค์ได้จัดสรรสิ่งนี้เพื่อเรานั่นเองนะสิ่งนี้ก็จะทำให้เราซาบซึ้งนะเกิดการซาบซึ้งในพระคุณของพระเจ้า เกิดใจปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะตอบสนองพระคุณของพระเจ้ากลับนะคะและนั่นก็ทำให้ชีวิตของเราก้าวเดินไปกับพระเจ้าเติบโตขึ้นนะในความรักของพระเจ้าด้วยนะคะชีวิตคริสเตียนที่ซาบซึ้งในพระคุณความรักของพระเจ้านั้นจะทำให้เราไม่วิตกกังวลจนเกินไป เราจะไม่รู้สึก ติดยึดกับอะไรเกินไปเราเชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่จัดสรรทุกสิ่งให้กับชีวิตของเรานั่นเองนะคะนี่คือการรู้จักกับพระคุณพระเจ้านะคะพัฒนาได้โดยการเข้าเฝ้าพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอศึกษาพระวจนะพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอพึ่งพาพระองค์ในชีวิตประจำวันของท่านและท่านจะพบพระคุณของพระเจ้านะคะท่านจะเริ่มพบว่าทุกเวลาทุกวินาทีนะทรัพย์สินที่เรามีมิตรภาพที่เราหวงแหนนะคะหรือความสำเร็จทุกอย่างที่เราได้บรรลุนั้นเป็นมาจากพระเจ้าทั้งสิ้นนะคะพระองค์ทรงเป็นผู้จัดสรรทุกอย่างให้แก่เราทุกอย่างล้วนเป็นมาถึงเราโดยความรักและโดยพระคุณของพระเจ้าค่ะนะคะมีสดุดีบทที่ 24 ข้อ 1 นะคะบอกว่าแผ่นดินโลกกับสรรพสิ่งในนั้นเป็นของพระเจ้าทั้งพิภพกับบรรดาผู้ที่อยู่ในพิภพนั้นด้วยนะคะนั่นก็คือให้เราดำเนินชีวิตอย่าง ซาบซึ้งในพระคุณความรักพระเจ้านะคะการพึ่งพาพระคุณพระเจ้าการมั่นใจในความรักของพระองค์นั้นจะเกิดความมั่นคงในใจค่ะจะเกิดการเรียกว่าดาวิดเหมือนพูดว่าข้าพเจ้าไม่หวั่นไหวใหญ่โตนะเราก็จะรู้สึกว่าไม่กังวลใจเกินไปนะแต่ตรงกันข้ามชีวิตนั้นจะเต็มเปี่ยมด้วยความหวังในการไว้วางใจในพระคุณของพระเจ้าค่ะ นี่คือประการที่2นะคะที่ช่วยให้คริสเตียนนั้นมีชีวิตในชัยชนะก็คือการใช้ชีวิตโดยพึ่งพาพระคุณความรักพระเจ้านะเติบโตขึ้นนะลึกซึ้งขึ้นในความรักในการตระหนักถึงพระคุณของพระเจ้าในชีวิตของเราค่ะประการที่3แล้วนะคะของการใช้ชีวิตคริสเตียนที่มีชัยชนะค่ะก็คืออยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้านะคะเอ๊ะเป็นยังไงบ้างนะแท้จริงเนี่ยในพระคัมภีร์นะคะ การทรงสถิตกับคำว่าพระสิริมาคู่กันเสมอใช่ไหมตั้งแต่ในพระธรรม ที่อพยพนะพระธรรมอพยพหรือสิ่งต่างนะเมื่ออิสราเอลนั้นเดินทางในถิ่นกันดารนะคะพระคัมภีร์จะบันทึกว่าพระสิริของพระเจ้าอยู่ที่ไหนใช่ไหมพระองค์ก็จะบอกว่าเราสถิตอยู่กับเจ้าที่นั่นนะผู้ใดที่มีการทรงสถิตของพระเจ้าชีวิตก็จะสะท้อนพระสิริของพระเจ้านะเราจะทำอย่างไรนะคะที่จะรักษาการทรงสถิตของพระเจ้าไว้ในชีวิตบ้างนะในพระคัมภีร์ก็ได้ประมวลมาตัวอย่างเช่นนะคะ คือการที่เรานั้นยำเกรงพระเจ้านะคะทำอะไรตระหนักว่าพระเจ้านะจะรู้สึกอย่างไรนะพระองค์ทรงทอดพระเนตรดูอยู่สิ่งนี้เป็นการพอพระทัยพระเจ้าหรือเปล่านี่เรียกว่าความยำเกรงพระเจ้านะคะ ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์นะคะหรือนะคะเราสามารถรักษาการทรงสถิตได้ด้วยการรักษาทัศนคติในจิตใจของเราให้บริสุทธิ์เสมอนะในแรงจูงใจในท่าทีในทัศนะมุมมองที่เรามีต่อบุคคลหรือสถานการณ์ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์นะคะหรือด้วยการดำเนินชีวิตตามหลักพระคัมภีร์นะหรือที่เราเรียกว่าดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยพระเจ้านะคะสิ่งนี้นำมาซึ่งการทรงสถิตของพระเจ้าในชีวิตหรือการเชื่อฟังพระองค์นะหรือการปรารถนาทำทุกสิ่งเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าหรือการดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยพระเจ้านะสิ่งเหล่านี้เป็นการรักษาการทรงสถิตของพระเจ้ามานะเป็นเหมือนการใช้ชีวิตของเราเป็นเหมือนกลิ่นหอมใช่ไหมคะที่ ถวายแด่พระเจ้านะนำการทรงสถิตของพระเจ้านำพระสิริของพระเจ้ามาเหนือชีวิตของเรานี่คือการใช้ชีวิตที่มีชัยชนะคือชีวิตที่เดินไปโดยมีการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ภายในเราการรักษาไว้ได้ก็โดยการรักษาท่าทีนะการกระทำของเราไว้ในความยำเกรงพระเจ้าค่ะ นะนี่ก็คือเป็นประการที่3นะของชีวิตที่มีชัยชนะคือชีวิตที่มีการทรงสถิตพระเจ้าแท้จริงเมื่อเราต้อนรับพระเจ้าใช่ไหมคะพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าอยู่กับเรานะคะแต่หลายครั้งนะคะที่เราก็ดำเนินชีวิตบางครั้งเราล้มลงเราผิดพลาดนะคะเราอาจจะแบบว่ามีการตัดสินใจบางอย่างโดยที่พระเจ้าไม่ได้อนุญาตนะสิ่งนั้นเนี่ยพระคัมภีร์เรียกว่าความบาปนะเมื่อเรามีความบาปนั้นนะคะ มันเป็นการเรียกว่าพรากการทรงสถิตของพระเจ้าไปนะคะแล้วก็เป็นการบ่อนทำลายคำพยานชีวิตของเรานะเป็นการทำให้ส่งผลทำร้ายต่อคุณภาพชีวิตของเราเองนะคะความบาปนั้นทำให้ชีวิตเราเสื่อมถอยนะคะสิ่งที่ทำได้คือต้องกลับใจใหม่ใช่ไหมคะสารภาพบาปนะคะแล้วก็ขอพระองค์ทรงยกโทษเราโดยพระโลหิตประเสริฐแห่ง พระเยซูคริสต์ที่ไม้กางเขนจะยกโทษความผิดบาปของเราเมื่อนั้นการทรงสถิตของพระเจ้าก็จะอยู่ในชีวิตของเราประการที่4นะคะของการรักษาชีวิตคริสเตียนที่มีชัยชนะนะคะนั่นคือการผูกพันและมีส่วนร่วมกับคริสตจักรของท่านนะคะเมื่อเรามาต้อนรับพระเจ้านั้นนะคะพระองค์ได้ทรงออกแบบเราทั้งหลายนะคะให้อยู่ในคริสตจักรนะคริสตจักรก็มีทั้งคริสตจักรท้องถิ่นกับคริสตจักรสากลคริสตจักรท้องถิ่นก็คือคริสตจักรที่ท่านอยู่นะคะที่ท่านได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้านะท่านได้บัพติศมาเข้าในพระกายคือคริสตจักรแห่งนั้นนะคะนั่นก็คือสิ่งที่พระเจ้าได้ออกแบบคริสเตียนนะคะที่ไม่ได้อยู่ปลีกวิเวกคนเดียวนะคะคริสเตียนที่มีชัยชนะนั้นจะต้องมีชีวิตที่มีส่วนร่วม กับคริสตจักรนะคะการมีส่วนร่วมกับคริสตจักรนั้นนะคะทำให้เรานะสามารถได้รับการเสริมสร้างนะคะจากพี่น้องคริสเตียนท่านอื่นๆในคริสตจักรและเราก็จะมีส่วนที่จะช่วยเหลือผู้อื่นในคริสตจักรด้วยเช่นเดียวกันนะคะชีวิตของเราก็จะผูกพันนะคะพระคัมภีร์ได้เปรียบเทียบนะคะว่าผู้เชื่อทุกคนเป็นเหมือนอวัยวะในร่างกายของพระคริสต์นะคะดังนั้นนี่คือให้เรานั้นผูกพันกับพี่น้องในคริสตจักรค่ะนี่คือเคล็ดลับแห่งการเติบโตนะและการมีชัยชนะชีวิตคริสเตียนก็คือเราต้องมีเพื่อนๆมีพี่น้องนะร่วมกันนะคะเราไม่สามารถอยู่เป็นเอกเทศได้นะคะก็จะทำให้ชีวิตเราเข้มแข็งขึ้นนะคะ1โครินธ์12ข้อ13นะคะได้บอกว่าเพราะว่าถึงเราจะเป็นพวกยิวหรือพวกกรีกเป็นทาสหรือไม่ใช่ทาสก็ตามเราทั้งหลายได้รับบัพติศมาโดยพระวิญญาณองค์เดียวเข้าในกายเดียวกันและพระวิญญาณองค์เดียวนั้นซาบซ่านอยู่นะคะวันนี้อยากท้าชวนท่านนะคะเมื่อท่านได้รู้จักกับพระเจ้าท่านควรจะปรึกษากับผู้ที่พาท่านมาเชื่อนะคะว่า เขามีกลุ่มสร้างสรรค์ชีวิตไหมมีกลุ่มแคร์ไหมนะคะแล้วก็มีชั้นเรียนพระคัมภีร์อะไรบ้างนะนี่คือการเข้าไปมีชีวิตนะคะอยู่ในคริสตจักรของท่านค่ะและเติบโตขึ้นที่นั่นนะคะรับการเสริมสร้างร่วมกันกับผู้เชื่อในคริสตจักรของท่านนะคะ ประการที่5ต่อมานะคะก็คือเรียนรู้ที่จะดำเนินชีวิตอย่างสมดุลนะคะนี่ก็เป็นอีกวิธีที่จะให้ชีวิตคริสเตียนของเรา ดำเนินไปในชัยชนะนะคะเราสมดุลได้นะคะทั้งเวลาและการเงินของเราด้วยนะคะตัวอย่างของพระเจ้านะพระองค์นั้นทรงมีเวลาของพระองค์นะคะพระองค์มีเวลาที่เหมาะสมที่มีแบบแผนการใช้ชีวิตอย่างดีนะคะและพระองค์ก็มีเวลาเหมาะสมให้กับเราแต่ละคนด้วยนะคะดังนั้นเราควรจะใช้ชีวิตอย่างสมดุลนะคะพระเจ้าของเราไม่ใช่เป็นพระเจ้าที่รีบร้อนแม้แต่ในพระกิตติคุณใช่ไหมเราไม่เคยเห็นพระเยซูทรงวิ่งอย่างเงี้ยไม่มีเลยใช่ไหมมีแต่พระองค์ทรงเสด็จดำเนินไปนะพระองค์ทรงเดินไปพระองค์มีชีวิตที่สมดุลพระองค์ไม่เร่งร้อนนะคะแต่ก็ไม่ช้านะนั่นก็คือสิ่งที่เห็นว่า เป็นจังหวะชีวิตที่ดีนะชีวิตคริสเตียนนั้นเราก็ต้องมีจังหวะชีวิตมีการวางแบบแผนชีวิตมีการจัดลำดับความสำคัญนะคะของชีวิตของเราอย่างเหมาะสมนะคะเพื่อแต่ละวันนั้นเราจะใช้อย่างดีเลิศใช้อย่างคุ้มค่านะคะ การใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าแต่ละวันนั้นนะคะเป็นการใช้ชีวิตที่ดีที่สุดเป็นการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญาค่ะเอเฟซัสบทที่5ข้อ16นะคะได้บอกว่าจงใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์นะคะดังนั้นเราทั้งหลายต้องเห็นคุณค่าของเวลาเราทั้งหลายต้องเห็นคุณค่าของทรัพยากรต่างๆที่พระเจ้าได้จัดสรรให้กับเราแต่ละคนและใช้สิ่งเหล่านั้นอย่างสมดุลนะคะ เพราะอะไรนะคะเพราะชีวิตของเรานั้นอยู่ท่ามกลางสงครามฝ่ายวิญญาณที่ดำเนินไปทุกวันด้วยนะคะเราจึงต้องดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวังและดำเนินชีวิตอย่างไม่ปล่อยผ่านเวลาให้ผ่านไปนะแต่ใช้เวลาทุกวันนะอย่างดีนะคะเพราะว่าทุกวันก็เป็นวันที่เรากำลังขยับใกล้วันที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมานะคะให้เราใช้เวลาของเราอย่างดีจัดลำดับความสำคัญอย่างดีและสมดุลนะคะเพื่อเราจะเกิดผลดีที่สุดถวายเกียรติแด่พระเจ้าตามพระประสงค์ของพระเจ้าที่มีไว้สำหรับเราแต่ละคนค่ะนั่นคือ5ประการนะคะของการ ใช้ชีวิตนะคริสเตียนที่มีชัยชนะค่ะขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ